ในคืนวันพรุ่งนี้ เอาหนังกลางแปลงไปฉายให้หน่อย ณ หมู่บ้านหนองคำ
ชายแปลกหน้าในชุดดำนั่งนิ่งอยู่ที่โต๊ะริมสุดร้านกาแฟ พูดเสียงเรียบแฝงคำสั่ง พร้อมหยิบเงินสดปึกหนาเกินเหตุ วางลงบนโต๊ะของต้น หัวหน้าทีมฉายหนังกลางแปลงขนาดเล็กที่กำลังตกงานพอดี ไม่มีใครรู้จักชายคนนี้ ไม่มีนามบัตร ไม่มีชื่อหมู่บ้านใน Google Map ถ้าทำได้ ห้ามถาม ห้ามหันหลัง ห้ามมองคนดู เขากำชับและจากไปดื้อๆ ราวกับละลายในอากาศ ทีมของต้นลังเล แต่เงินจำนวนนี้มากพอจะเลี้ยงทั้งเดือน และทุกคนก็ยังไม่รู้ว่ากำลังก้าวเข้าสู่คำสาปที่ไม่มีวันกลับ คืนนั้น รถบรรทุกเครื่องฉายหนังฝ่าถนนลูกรังเข้าสู่พื้นที่เปลี่ยว มีเพียง จี พี เอส ที่ค้างอยู่กับหมุดหมู่บ้านหนองคำ
ไม่มีสัญญาณ จีพีเอส
ที่ไม่ปรากฏบนแผนที่ใด แต่เมื่อเข้าใกล้ก็พบกับหมู่บ้านที่มีชีวิต ผู้คนแต่งชุดขาว เด็กวิ่งเล่นเงียบๆ บ้านเรือนไทยเก่า เรียงกันอย่างเป็นระเบียบ กลับดูไร้แสงไฟสมัยใหม่อย่างน่าแปลก
เอาหนังมาฉายเร็วเร็ว
หญิงชราสะกิดต้นก่อนเดินผ่านไป ทั้งที่เขาไม่ได้บอกใครชื่อหรือวันมาถึง จอหนังถูกตั้งขึ้นกลางลานวัดเก่า ไม่มีเสียงสวด ไม่มีพระ มีเพียงสายตานับร้อยจากผู้คนที่มานั่งรอชมด้วยท่าทางนิ่งงัน หนังเริ่มฉาย เรื่องเก่า มนต์รักลูกทุ่ง เสียงเพลงหวานปนหวิวลอยไปทั่วลาน แต่แล้วหมึกก็สะกิดต้นเบาๆ
เฮ้ย พี่ ดูดิ คนไม่มีเงาว่ะ
ต้นมองตาม ชาวบ้านที่นั่งเรียงแถวอยู่ ไม่สะทกสะท้านกับเสียงหนัง ไม่มีแม้แต่เงาจากตะเกียง หรือแสงจอสะท้อนกับร่างพวกเขา และเมื่อมองดีๆ บางคนไม่มีเท้า ต่อยพึมพำเบาๆ
ทำไมเหมือนคนไม่มีวิญญาณเลยวะ
เสียงเพลงในหนังเบี้ยวลงเล็กน้อย ภาพสั่นแบบที่ไม่ควรเกิดกับเครื่องฉายดิจิทัล จากนั้นเสียงกระซิบเริ่มดังขึ้นรอบๆตัว
ออกไปก่อนจะสาย
แปมเริ่มร้องไห้
ออกไปก่อนจะสาย
เธอเห็นภาพบนจอหนังเปลี่ยนเป็นภาพพวกเขาเองกำลังฉายหนังอยู่ตรงนี้
เฮ้ย นี่มันถ่ายตอนไหนวะ
หมึกตะโกน แต่ไม่มีใครในทีมเคยตั้งกล้องแบบนั้น แล้วภาพเปลี่ยนอีกครั้ง เป็นทีมงานนอนแน่นนิ่งริมต้นไม้ มีเลือดไหลออกจากตา ก่อนภาพตัดมาที่ผู้คนในจอหันมาพร้อมกัน ไม่มีหน้า ฟ้าลั่นเปรี้ยงแต่ไม่มีฝน กลิ่นธูปลอยเข้ามาในอากาศทั้งที่ไม่มีใครจุด ต้นตัดสินใจพาทีมหนี
ทุกคนวิ่งขึ้นรถแล้ว
ทุกคนวิ่งขึ้นรถ แต่พบว่าไม่ว่าไปทางไหนก็กลับมาที่ลานวัดเดิม ราวกับหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านเป็นเขาวงจรล้วงวิญญาณ เสียงเป่าปี่แหลมๆดังขึ้นจากศาลเก่าด้านหลัง จากเงามืดพญานาคในร่างคนปรากฏตัว
เจ้าลุกล้ำดินแดนวิญญาณ เจ้าเอาหนังมาฉายให้ผี ดังนั้นเจ้าต้องอยู่ดูจนจบ
แปมร้องไห้หมดแรง
ฉันกลัว
หมึกเริ่มคลานหายไปในความมืด
ที่นี่มันที่ไหนวะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ต่อยสวดบทสวดพุทธคุณสุดท้าย ภาพหนังจบลงพร้อมเสียงปรบมือของผู้ชม ที่ตอนนี้เหลือแต่โครงกระดูกและลูกตากลิ้ง
เอาหนังมาฉายอีกนะ
รุ่งเช้า ต้นตื่นขึ้นคนเดียวในป่าคำชะโนด ไม่มีรถ
เฮ้ย ที่นี่มันที่ไหนวะ
ไม่มีอุปกรณ์ไม่มีเพื่อน
ทุกคนหายไปไหนหมด
มีเพียงเงินปึกเดิมในกระเป๋า ที่ตอนนี้กลายเป็นใบตองแห้ง
หากชอบคลิปนี้หรือเรื่องนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อติดตามเรื่องราวใหม่ๆด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ